ไททันสี่ประตู ผ่อน ห้าพัน พอ โอเคป่ะ ให้ล้อด้วย อ่ะ มาไททันสี่ประตู มาดูกัน ใส่ล้อนะ บันไดข้างนะครับตะกล้องวนรอบคันโชว์บันไดด้วย โชว์ล้อแม็กด้วยนะ ยางใหม่นะ ยางเต็มนะ นะครับ มาด้านหลังหน่อย ด้านหลังนะครับ ได้แม็กไลเนอร์นะครับ ได้แม็กไลเนอร์แล้วก็ลงท่อให้แล้วด้วย ลงท่อให้แล้วด้วยนะครับ สี่ประตูเบาะหนัง ภายในโคตรสวย จอ แอล ซี ดี แอร์แบ็กคู่ ลำโพงดอกแหลม ลำโพงดอกแหลม แอร์แบ็กคู่ จอ แอล ซี ดี ให้ทั้งหมด ดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่ง เอาแบบโคตรบ้าไปเลยนะ โคตรบ้าไปเลยนะ สี่ประตู ขายสองแสนกว่าบาทพอ โอเคป่ะสองแสนกว่าบาทพอสี่ประตู มาดูพร้อมกัน มา โอ้โห ได้ท่อเลสด้วยครับ เดิมหมดนะพี่ นี่ท่อเลสพี่ไม่ไปกลัวท่อแตกท่อบึ้มที่ไหน ใส่มาให้แล้ว คันหน้าเดิม เครื่องยนต์เดิมไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อม สองพัน เทอร์โบดีเซลครับพี่ ไม่ใช่เบนซินนะ ถ้าเบนซินตอนนี้โคตรถูก แต่วันนี้ดีเซล ตัวท็อป โอเคป่ะ ปีอะไร สองพันเก้า คิดว่าเท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพอครับ ได้ทั้งหมดเลย สี่ประตูได้ล้อแม็กด้วย ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยผ่อนเดือนละ ห้าพัน พอ ออกรถเจ็ดบาท ทุกอาชีพ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำ ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัย สี่ประตูยกสูง ล้อแม็กเครื่องดีเซลสภาพนี้ รับประกันโครงสร้างชนหนักจมน้ำรับซื้อคืนเต็มราคาขาย รับประกัน เครื่องเกียร์ หก เดือน ห้าพัน โล ไททันสี่ประตู จัดไป ใครว่าถูกจัดมา